สวัสดีทุกคน บดมีเสื้อหนึ่งตัว กางเกงสามตัวนะคะ จาก H and M มาใส่ให้ดูนะคะ บดเพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะจ๊ะ แกะถุงแกะห่อกันเลยนะคะ เสื้อฮูดดี้นะคะ เป็นเสื้อครอปแบบวัยรุ่นวัยรุ่น ปอดก็วัยรุ่นวัยรุ่น ห้าสิบเอ็ด ใส่ออกมาแล้วก็น่ารักนะคะ เลยพุง ถ้าไม่ใส่เสื้อตัวไหนนี่ก็เห็นไขมันห้อยเลยละจ้า แต่ no สน no care นะจ๊ะ <laughs> ราคา สิบสองจุดเก้าเก้า นะคะ ไซส์ L นะคะ วดมีเสื้อสีเหลืองอยู่หลายตัวเหมือนกัน แต่ใส่ไม่ได้แล้วเด้อ อวบอ้วนสักขนาดนี้นะคะ ใครสนใจอยากจะซื้อไปใส่ต่อนะคะ เสื้อผ้าสภาพดีเลิศนะคะ เพราะว่าใส่ไม่กี่ครั้งก็อ้วนแล้วนะคะ ไซส์ S ไปดูที่ร้าน eBay ได้นะคะ โปรดยินดีมากๆเลย ที่คุณจะมารับช่วงไปดูแลต่อ <laughs> กางเกงผ้านุ่มๆนะคะ ใส่ฤดูหนาวไม่ได้นะ ถ้าจะใส่ฤดูหนาวต้องใส่เลกกิ้งอุ่นๆด้านในก่อนนะคะ กางเกงริ้วนะคะ เป็นลูกฟูกริ้วๆใหญ่ผ้าบางนะคะ โป๊ดซื้อมาแล้วตัวหนึ่ง เป็นริ้วเล็กนะคะ แล้วโป๊ดก็ซื้อไซส์ M มา และใส่อึดอัดอึดอัด <laughs> มีวิดีโอลองให้ดูด้วยนะ ไปดูได้นะคะ ใส่อึดอัด โป๊ดอะเจ็บใจ จัดการซื้อใหม่ซะเลยนะคะ ราคา สิบเก้าเก้า นะคะ ไซส์ L สบายพุงว่าโอ๊ตเลย ใส่กำลังดีเลยนะคะ น่ารัก เหมาะ เหมาะมาก <laughs> กับวัยอย่างป้าโอ๊ตเนี่ย วัยรุ่น วัยรุ่นนะคะ กางเกงเลกกิ้งขาสั้นนะคะ ตัวนี้นี่เป็นตัวที่ซื้อเพราะว่าโป๊ตมีกางเกงแบบนี้ตัวหนึ่งแล้วของ H and M นี่แหละ สีส้มแป้นแรนเลยนะคะ ตอนใส่ครั้งแรกรู้สึกอึดอัด เพราะว่าโป๊ตใส่ตอนฤดูร้อน ฤดูร้อนนี่อึดอัดมากนะคะ ไปใส่ตอนเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวปาล์มสปริงมาใส่กับชุดกระโปรงสั้นที่ใส่แล้วเป็นเสื้อยาวไม่ได้เป็นกระโปรงแต่อย่างใดนะ <laughs> น่ารักอ่ะโบทชอบใจนะคะ ซื้อมาอีกนะคะ เอาไว้ใส่กับเสื้อยาวๆที่เป็นชุดกระโปรง ใส่แล้วไม่เป็นกระโปรงนะคะ เป็นเสื้อยาว ดูดีน่ารักมากเลยนะคะ คราวนี้ซื้อตัวนี้มาสีนี้มาเนี่ย ไม่ได้เป็นสีที่ถูกใจเท่าใดนักนะคะ เพราะโบชอบสีสันเจนแรน แต่ <laughs> ราคานี้มีสีนี้สีเดียวนะคะ สี่เก้าเก้า นะคะ และไม่มีไซส์อื่นด้วยนะคะ เพราะตัวอื่นเนี่ย มีไซส์อื่นที่ไม่มีไซส์ป้าโอ๊ตไง <laughs> ใส่ไม่ได้นะคะ จัดมาเลย ใส่แล้วก็น่ารัก กางเกงสีเหลืองริ้วๆนะคะ ถูกอกถูกใจข้าพเจ้าเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะบดมีกางเกงสีเหลืองนะคะ ที่ใส่ไม่ได้แล้วนะคะ หามานานมากกางเกงสีเหลืองเนี่ย ไม่เจอสักทีนะคะ ที่บอกว่าไม่เจอคือไม่มีไซส์ที่ใส่แล้วรู้สึกสบายสบายอย่างที่ไม่ได้ใส่อะไรเลย <laughs> มีแต่ไซส์เล็กๆนะคะ อวบอ้วนขึ้นมานี่นะ ก็ไม่ใช่ว่าจะหาเสื้อผ้าใส่ง่ายนะ เพราะเสื้อผ้าบางไซส์ใหญ่ไป บางไซส์เล็กไป ก็เหมือนตอนตัวเล็กนั่นแหละ ตอนตัวเล็กเนี่ย ก็ใหญ่ไปเล็กไป เหมือนกัน แล้วจะบ่นทำไม <laughs> ไซส์ L นะคะ บางยี่ห้อนี่ ใหญ่มหึมา บางยี่ห้อนี่เล็กนะคะ พอเจอที่ใส่ได้สบายสบายนะคะเพื่อก็ดีใจดีใจนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นกางเกงสามตัวนะคะ กับเสื้อฮูดดี้หนึ่งตัวนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ที่เราพอใจเป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้นะคะ ซื้อมาไม่ผิดหวัง ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อยากช้อปปิ้งบ้างก็ไปช็อปตามกันได้เลยจ้า บุยบุย สวัสดีจ้ะ